สบายดีพี่น้องวันนี้แม่น้องสิงห์มานอกสถานที่เด้อ มาฉีดวัคซีนพี่น้อง เพื่อนนะเพื่อนนะ โรงพยาบาลเบอร์เน นิคอน ปวดพี่น้องโอ้ยรู้ละคนหลายก็มาจาก แต่ว่าอากาศข้างนอกเย็นเย็นพี่น้องหนาว เดี๋ยวเขาจะเข้าไปข้างในนะพี่น้อง ชี้เข้าไปข้างในก่อนแป๊บพี่พยาบาลให้รอ ใกล้ถึงเวลาฉีดค่อยขึ้นไปนะพี่น้อง เราก็นั่งรอไปก่อน รู้ล้ามาเฮา เข้ามาก่อนจะขึ้นลิฟต์แล้วก็นั่งรอก่อนพี่น้อง บ่ทันอะไรขึ้นพี่น้องนั่งรอให้เต็มแถวก่อนถึง ได้ขึ้น คนก็หลายเลยพี่น้องทยอยมาแต่ละหน่อยแล้วนะ เสร็จแล้วค่ะ กลับบ้านได้ เรียบร้อยสะดวกสบาย กลับบ้านแล้วนะคะ แล้วค่ะรอเข็ม2ค่อยเจอกันใหม่